กลางคืน บนทางหลวงหมายเลข 1148 มีหมอกลอยต่ำเหนือถนน มีคนเคยเล่าไว้ว่า เขาขับรถมาตามเส้นทางนี้ หลังเที่ยงคืน ถนนว่างเปล่า ไม่มีรถสวน ไม่มีแสงไฟ มีเพียงป้ายบอกทางที่เขาผ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยินดีต้อนรับสู่พะเยา เขาเจอมันสามครั้ง แต่กลับไม่เจอสี่แยกไหนให้เลี้ยวเลย วิทยุในรถเริ่มมีเสียงคลื่นซ่า สลับกับเสียงคล้ายเสียงกระซิบ เขาลองหันมองกระจกหลัง เห็นแต่ทางมืดๆ กับเงาดำที่เขาไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ พวงมาลัยในมือเริ่มรู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกฉุดรั้ง ไม่ใช่จากแรงของรถ แต่จากบางสิ่งที่มองไม่เห็น จนสุดท้ายเขาตัดสินใจหยุดรถ แล้วเปิดประตูวิ่งหนีเข้าไปในป่า จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาไปโผล่ที่ไหน เพราะกล้องภายในรถหยุดบันทึกไว้ที่เวลาตี 2 44 นาที